สวัสดีครับ วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ 13 กันยายน หลังจากเว้นช่วงให้ฟุตบอลทีมชาติในฟีฟ่าเดย์มาเกือบ 2 สัปดาห์ วันนี้ฟุตบอลลีกหลักยุโรปเริ่มกลับมาทำการแข่งขันกันอีกครั้ง จึงคัดทีเด็ดกันมาให้ 2 คู่ หากพร้อมกันแล้วก็ลุยกันเลยครับ ก่อนอื่นขออนุญาตฝากกลุ่มไลน์รวมทีเด็ดเซียนบอลทั้งบอลสดบอลเต็งบอลสเต็ปบอลติดดาวมีรวมไว้ในกลุ่มเดียว สนใจเข้าร่วมกลุ่มแอดไลน์ตามนี้ได้เลยครับ ไปกันที่คู่แรกเวลา 1:30 ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันโบรุสเซียดอร์ทมุนด์พบกับไฮเดนไฮม์โดยคู่นี้ดอร์ทมุนด์ต่อ 1 ลูกครึ่งส่วนผลงานการเจอกันของคู่นี้เคยเจอกันมา 3 ครั้งเป็นดอร์ทมุนด์ชนะ 1 ครั้งเสมอ 2 ครั้งส่วนไฮเดนไฮม์ไม่ชนะเลยส่วนผลงาน 10 เกมหลังสุดทุกรายการของทัพเสือเหลืองชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 2 เข้าวิน 4 เสมอ 0 เสีย 6 และจบสกอร์สูง 5 ครั้งส่วนฝั่งทีมเยือนไฮเดนไฮม์10 เกมหลังสุดชนะ 10 เสมอ 0 แพ้ 0 แฮนดิแคปเปิดราคา 8 ครั้งเข้าวิน 8 เสมอ 0 เสีย 0 และจบสกอร์สูง 8 ครั้ง คู่นี้ต้องบอกเลยว่าทางฝั่งไฮเดนไฮม์ผลงานถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวเพราะออกสตาร์ทในช่วงต้นซีซั่นได้อย่างยอดเยี่ยมโดยการคว้าชัยมาแล้ว 2 เกมติดต่อกันแถมยังผลิตสกอร์ได้อย่างเป็นกอบเป็นกำในขณะที่เจ้าบ้านดอร์ทมุนด์พวกเขาก็ออกตัวได้ไม่แย่เหมือนกันแต่ก็ต้องบอกว่าผลงานของทางฝั่งทีมเยือนพวกเขาก็ดูดีเกินกว่าที่จะแพ้ขาดในคืนนี้แถมแอดมินเองก็เชื่อว่าทีมเยือนมีสิทธิ์ที่จะมาบุกแบ่งแต้มได้ในคืนนี้เพราะฉะนั้นอยู่รองทางฝั่งทีมเยือนดีกว่า ฟันธงดอร์ทมุนด์เปิดบ้านเสมอกับไฮเดนไฮม์1-1 ส่วนอีกคู่เวลา 2:00 ในศึกลาลิก้าสเปนเรอัลเบติสพบกับเลกาเนสโดยคู่นี้เบติสต่อครึ่งควบลูกส่วนผลงานการเจอกัน 5 เกมหลังสุดของคู่นี้เป็นเบติสชนะ 2 ครั้งเสมอ 1 ครั้งและเลกาเนสชนะ 2 ครั้งส่วนผลงานทุกรายการ 10 เกมหลังสุดของเรอัลเบติสชนะ 3 เสมอ 4 แพ้ 3 เข้าวิน 5 เสมอ 0 เสีย 5 และจบสกอร์สูง 3 ครั้งส่วนฝั่งทีมเยือนเลกาเนส 10 เกมหลังสุดชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ 2 แฮนดิแคปเปิดราคา 5 ครั้งเข้าวิน 4 เสมอ 0 เสีย 1 และจบสกอร์สูง 6 ครั้งคู่นี้เจ้าถิ่นเรอัลเบติสพวกเขามีผลงานในลีกที่ย่ำแย่เพราะลงแข่งไป 3 นัดยังสะกดคำว่าชนะไม่ได้เลยขณะที่ทีมเยือนเลกาเนสฟอร์มในลีก 3 เกมหลังสุดพวกเขาคว้าชัยได้ 1 เกมเลยราคาเปิดออกมาให้เจ้าบ้านไปฝ่ายต่อถึงครึ่งควบลูกได้นะว่าอยู่เชียร์ทางฝั่งทีมเยือนดีกว่าเพราะทั้งสองทีมก็มีฟอร์มและผลงานที่ห่วยพอกันแถมสถิติเกมล่าสุดก็เพิ่งเสมอกันมา 0-0 จึงเชื่อว่าเกมคืนนี้มีสิทธิ์ที่จะออกหน้าเดิมเพราะฉะนั้นขออยู่เชียร์ทางฝั่งทีมเยือนอีกคู่แล้วกันฟันธงเรอัลเบติสเปิดบ้านเสมอเลกาเนส1-1 สุดท้ายนี้ขอฝากโปรโมชั่นประจำเดือนกันยายนสมาชิกใหม่เพียงโชว์บิลแลกสเต็ป 5 ขั้นต่ำ500 บาทรับฟรีทันที300 บาทและได้รับ 1 สิทธิ์ในการทายผลฟุตบอลสเต็ป 6 คู่ถูกหมดรับไปเลย 5,000 บาทสนใจเข้าร่วมกิจกรรมหรือสอบถามรายละเอียดคลิกที่ลิงก์คอมเมนต์แรกได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ